มีคนมาจอบ โอ้ย มีแมวมาจอบ มีแมวมาจอบหนุ่ม แต่หนุ่มไม่สน แต่หนุ่มไม่สน ทำไมหนุ่ม หนุ่มยิงจังเลยหนุ่ม สาวมาหาน่ะ ฮะ อุ้ย รถก็ไม่ล้าง ออสติน คำดา คำดา ออสติน ผู้สาวมาหา ออสติน อู้นางคงหนาวน่าดู ขนปลิวเลย ไม่กลัวคนด้วย ว่าไงคะสุดสวย สุดสวยมารอใครคะ สุดสวยมารอใครลูก ฮะ ฮะ สุดสวยมารอใคร น่ารอผู้บ่าว <laughs> มารอผู้บ่าว ผู้บ่าวหญิง เอ้า ตายแล้วลูกชายค่อย <laughs> เอา เอา กำลังจะปลดทุกข์เลย สาวสวย ไปกวนลูกชายค่อยทำไม ขุดใหม่ ขุดใหม่ นี่ ขุดใหม่ เจาะเจาะ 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 <laughs> ออสติน <laughs> ออสตินหนาว หนาวตูด <laughs> ขี้ไม่ออกเลย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น ฮัลโหล ออสติน ออสติน ไหน สแนนล่ะ ทำไมนิสัยแบบนี้ล่ะ ออกมาเลย ทำผิดแล้วก็ชอบแอบ ออกมาเลย ออสติน มานี่ ออสติน นิสัยไม่ดี ใครบอกใครสอน หึ ใครบอกใครสอน ออกมาเลย ไม่ต้องแอบ